คอลัมน์กาแฟดำ เมื่อคนที่ปักกิ่งเรียกตัวแสบได้รับเลือกเป็นผู้นำไต้หวันคนใหม่ ท้ายที่สุดคำขู่จากปักกิ่งก็ไม่ได้ทำให้คนไต้หวันกลัวถึงขั้นต้องไปลงคะแนนเสียงให้ฝ่ายค้านขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของไต้หวันในการเลือกตั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ชัยชนะของวิลเลียมไล่หรือล่าย ชิงเต๋อแห่งพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ ดี พี พี ต่อโหโยอีแห่งพรรคก๊กมินตั๋งหรือ เค เอ็ม ที ที่ทิ้งท้ายห่างกันประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบลบสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยอมยกระดับความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะปักกิ่งเรียกนายวิลเลียมไล่ว่าเป็นตัวแสบหรือ troublemaker มาตลอด ทั้งนี้เป็นเพราะจุดยืนที่กร้าวและไม่ยอมรับว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนตามแนวเดียวกับไช่อิงเวินที่มาจากพรรคเดียวกันและก้าวลงจากตำแหน่งเพราะเป็นผู้นำมาสองสมัยแล้ว วิลเลียมไล่เป็นรองประธานาธิบดีของไช่อิงเวินมาหนึ่งสมัยจึงถือได้ว่าเป็นการส่งไม้ต่อด้วยนโยบายเดียวกันคือใกล้ชิดสหรัฐไม่พร้อมจะประนีประนอมกับจีนต่อไป การที่วิลเลียมไล่ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อวันเสาร์หลังการแข่งขันสามฝ่ายที่ดุเดือดและตึงเครียดทำให้พรรคที่ประกาศว่าไม่ไว้วางใจจีนจะอยู่ในอำนาจสมัยที่สามติดต่อกัน นับตั้งแต่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีตามระบอบประชาธิปไตยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บนเกาะแห่งนี้ พอรู้ผลว่าชนะเลือกตั้งแล้วผู้นำไต้หวันคนใหม่ที่จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมืองในเดือนพฤษภาคมนี้ประกาศว่าผมมุ่งมั่นที่จะปกป้องไต้หวันจากภัยคุกคามและการข่มขู่จากจีน และจะรักษาสถานะข้ามช่องแคบไต้หวันที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นั่นแปลว่าจะไม่มีการเจรจาเรื่องรวมชาติอย่างที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้ประกาศเป็นจุดยืนอันแน่วแน่ของจีนมาตลอด พรรค ดี พี พี อ้างระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งว่าปักกิ่งได้พยายามอย่างหนักที่จะเข้าไปแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งด้วยวิธีการต่างๆเช่นการรณรงค์บิดเบือนข้อมูลและการเพิ่มระดับกิจกรรมทางทหารรอบๆเกาะอย่างเปิดเผยของฝ่ายจีน ค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังการนับคะแนนดำเนินไปได้กว่าสามชั่วโมงวิลเลียมไล่ก็ประกาศชัยชนะที่สำนักงานใหญ่พรรคในไทเป ตอนประมาณสี่ทุ่มที่นั่นด้วยการนับคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาได้ สี่สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และคู่แข่งคือโหโยยีจากพรรคก๊กมินตั๋งที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับจีนได้ สามสิบสามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่คู่แข่งคนที่สามคือเคอร์เวินเจอประธานพรรคประชาชนไต้หวันหรือ ที พี พี ได้ ยี่สิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ผลเลือกตั้งครั้งนี้สูสีกว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งก่อนมาก คราวนั้นไช่อิงเวินเอาชนะหานก่อยีคู่แข่งจากก๊กมินตั๋งด้วย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พรรค ดี พี พี ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงวันนี้สามารถเอาชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรง ห้า ครั้งจากทั้งหมด แปด ครั้ง แต่ผลการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรในวันเดียวกันนั้นผลออกมาว่าพรรคนี้สูญเสียเสียงข้างมากในสภานิติบัญญัตินั่นจะทำให้การผ่านกฎหมายของรัฐบาลต้องเผชิญกับอุปสรรคไม่น้อยในอีก สี่ ปีข้างหน้า ประเด็นเรื่องอธิปไตยและอนาคตของไต้หวันถือเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดเรื่องหนึ่งระหว่างปักกิ่งและวอชิงตัน ปฏิกิริยาจากปักกิ่งว่าโดยผลการเลือกตั้งไต้หวันครั้งนี้จึงจะเป็นตัววัดบรรยากาศความสัมพันธ์สามเส้าคือจีนปักกิ่งและวอชิงตันจะมีรูปแบบใดจากนี้ไป วิลเลียมไล่ประกาศให้คำมั่นกับประชาชนหลังได้ชัยชนะการเลือกตั้งว่าจะสานต่อเส้นทางของไช่อิงเวินในการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับจีนและยังย้ำว่าภายใต้การนำของเขาไต้หวันจะรักษาสถานะที่เป็นอยู่ต่อไป จุดยืนของเขาว่าด้วยการสนับสนุนเอกราชของไต้หวัน ก่อนหน้านี้จะหมายถึงการประกาศอย่างเป็นทางการของรัฐไต้หวันที่เป็นอิสระและมีอำนาจอธิปไตยในการแยกตัวจากการเมืองจีนหรือไม่เป็นประเด็นที่จะกำหนดว่าเขาพร้อมจะบริหารความตึงเครียดในการไปมาหาสู่ปักกิ่งเพียงใด คนที่จะมาเป็นรองประธานาธิบดีคือเซียวเหมยชินซึ่งเคยเป็นตัวแทนไต้หวันประจำวอชิงตัน อีกนัยยะหนึ่งเธอคืออดีตเอกอัครราชทูตไต้หวันโดยพฤตินัยประจำวอชิงตันนั่นเองเธอได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสหรัฐที่เก่งที่สุดของไต้หวัน เธอจะเป็นรองประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวันที่ไม่ได้เกิดบนเกาะนี้ด้วย ประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันปีนี้อายุ หกสิบสี่ ปีเป็นลูกชายคนงานเมืองสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กเคยเป็นแพทย์ก่อนที่จะเข้าสู่วงการเมือง เขาเป็นนายกเทศมนตรีของไถนานอันเป็นที่ตั้งของโรงงานใหญ่ของบริษัท ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตชิปชั้นนำของไต้หวันก่อนที่จะมาเป็นรองประธานาธิบดีของไช่อิงเวินในวาระที่สองของเธอ วิลเลียมไล่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคณะบริหารของเธอตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างไทเปและปักกิ่งถดถอยลงนับตั้งแต่จีนหยุดพูดคุยกับรัฐบาลไต้หวันหลังจากที่ไช่อิงเวินเข้ารับตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก ความสัมพันธ์เสื่อมถอยลงไปอีกเมื่อเกิดสงครามเทคโนโลยีและการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ทวีความรุนแรงขึ้น ฝ่ายบริหารของไช่อิงเวินเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีและออกกฎหมายจารกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อป้องกันไม่ให้ความลับทางการค้าไหลเข้าสู่จีน หลังจากที่วอชิงตันขึ้นบัญชีดำบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีในปี สองพันสิบเก้า จากนี้ไปต้องติดตามว่าความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับจีนจะเลวร้ายลงอย่างที่นักวิเคราะห์หลายสำนักมองหรือไม่ เช่นปักกิ่งจะส่งเครื่องบินทหารมาลาดตระเวนรอบๆเกาะไต้หวันมากขึ้นเหนือเส้นกึ่งกลางในช่องแคบไต้หวันหรือไม่ จีนจะพยายามแย่งชิงพันธมิตรทางการทูตอย่างเป็นทางการของไต้หวันมากขึ้นหรือไม่ ปักกิ่งจะลงโทษกลุ่มธุรกิจไต้หวันที่ได้แสดงความชื่นชอบประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันหรือไม่ และจีนจะพยายามเชื่อมต่อกับสสของพรรคก๊กมินตั๋งที่จะรับการเลือกตั้งมากขึ้นในสภาหรือไม่อย่างไร ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นประเด็นร้อนๆที่เราต้องจับตาตรงช่องแคบไต้หวันจากนี้ไป